สวัสดีครับ ช่วงวิ่งและเที่ยววันนี้เรามาวิ่งกันที่ งานเขาแผงม้ามาราธอนครับ ตอนนี้เวลาตีสองสิบห้านาที ก็ งานจะเริ่มเปิด ให้เข้าไป งานได้ประมาณตีสามแล้วก็ปล่อยเรา ปล่อยวิ่งเวลาตีสามครึ่งครับ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยครับ นอนไม่หลับ ปัญหาที่เจอเวลาออกงานวิ่ง ไปวิ่ง ปัญหาที่เจอบ่อยคือการนอนไม่หลับ บางงานก็ได้นอนสองชั่วโมงสามชั่วโมง แต่รู้สึกว่างานนี้ผมไม่ได้นอนสักชั่วโมงนะ เพื่อนๆที่ออกวิ่งก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกัน ตอนนี้ สภาพร่างกาย ไม่กระปรี้กระเปร่าเลยครับ ไอ้ที่ซ้อมมาเหนื่อยๆ ซ้อมมาหนักๆ มาเจอวันแข่งแล้ว เจอสภาพไม่ได้นอนแบบนี้ก็ ค่อยไปลุ้นอีกทีนะครับว่า จะไหวไหม ไป
สวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงหน้างานกันแล้วนะครับ ก็มีการ เอาผลตรวจ เอ ที เค จะมีจุด เช็คอินตรวจประวัติการตรวจโควิดอยู่ตรงนู้นครับ
ถ้ามีฝนตกเนี่ยก็ขอแนะนำนักกีฬานะครับอย่าวิ่ง
รอปล่อยตัวครับผมเช็คอินเข้ามาเรียบร้อย ก็คึกคืนคนเริ่มมาเยอะกันแล้วครับ
ในส่วนของเส้นนะครับ
อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาครับ ปล่อยตัวแล้ว <laughs> ตามเกาะกันไปครับ นี่ก็ผ่านมา ได้ เกือบสองกิโลแล้วครับ กำลังข้ามสะพาน สู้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  ไม่ได้นอนก็สู้กันไป มึนมากเลยครับตอนนี้ ดีนะครับที่แวะดีคาลอนซื้อไฟส่องสว่างมา มาจากไหนครับพี่
จากบุรีรัมย์ครับ
จากบุรีรัมย์เหมือนกันในอีสานใต้พวกผมก็มาจากสุรินทร์ครับ
อ๋อครับ
<laughs> น้องๆน่ารักมากเลยลุกแต่เช้ากันเลยขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> โอ้มีแตงโมด้วย ขอบคุณมากครับ หมอกกำลังลงจางๆครับ บรรยากาศกำลังดี เขาบอกให้ระวังสัตว์ป่าแต่ว่าสองข้างทาง มีแต่ สุนัข ข้างหลังก็ ไม่เห็นกันแล้วครับ ทางก็จะมีเนินซึม เล็กๆน้อยๆ ทำให้เราวิ่งสนุกขึ้น ผ่านมาสิบสองโล มีคนร่วมชะตากรรมอยู่ด้วยกันสามคนครับ น้องอย่าดุน้องอย่าดุ น้องดุจังเลย น้องดุมาก <laughs> ก็มีดุบ้าง เอาบ้างไม่เอาบ้าง ก็เอาตัวเองให้รอดนะครับ วิ่งในความมืดแบบนี้ ปฏิกิริยาต้องดีหน่อย กิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ เรามาถึง จุดกลับตัวแล้วนะครับ ก็ ยังคงทำเวลาได้ ดีครับ แต่ว่าเนินซึม ตรงนี้ ตัดกำลังไปเยอะเลยครับ เป็นยังไงบ้างพี่
สบายสบาย
ผ่านมายี่สิบเอ็ดกิโล
ครับโอเคโอเคครับ
โอเคใช่ไหม
ครับโอเค
ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้ว
สู้ๆครับสู้
สู้ๆครับ สู้ๆครับพี่พี่ การวิ่งมาราธอนก็เหมือนกับหนังชีวิตนะครับ ถ้าเราซ้อมไม่ถึง เราก็อาจจะจบแบบเจ็บๆ เราต้องฝึกความอดทน มันก็เหมือนกับ หนังชีวิตชีวิตหนึ่ง จุดหมายปลายทาง ของการวิ่งมาราธอน คือ ความสุขของพวกเรา เป็นไงบ้างพี่เนินเนี่ย เบื่อไหม รู้สึกจะเจอเยอะเหลือเกินนะ <laughs> เอานะ อ่าอีกมันสองโลครับ ตอนนี้เวลา ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วท้องฟ้ากำลังสว่างครับ เราจะมองเห็น วิวสองข้างทาง สวยมากครับ ภูเขาเมฆหมอก
ๆนี่ก็บรรยากาศดีครับเย็นดีครับ อุณหภูมิสบายเลยวิ่ง วิ่งสองข้างทางมีข้าวโพดด้วย มีภูเขา
มาราธอนนี้ประทับใจเส้นทางครับ สดชื่นธรรมชาติสวยงามครับ สุดยอด สวัสดีครับพี่มาจากไหนครับ
จากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพอ๋อครับ ตอนนี้จะเอาซับอะไรครับ
นะ
ซับสาม
ครับสามลุ้นลุ้นลุ้นเหงื่อขึ้นคอ
ซับ เรื่องเหนือขึ้นก็ ทีมงานบางแสนด้วยกันเลยครับเนี่ย
ครับผม จาก บางแสนนะครับ ซับสีสบายอยู่
สับสีสบาย
บาดเจ็บด้วย
เส้นทางนี้โหดไหมพี่ที่พี่วิ่งมา
เอ้ยเขาขอโหดกว่า
โหดกว่าเนาะ อันนี้ก็เหมือนมาซ้อมขา
ไปเรื่อยๆนะ ผมขอให้เข้าถึงเส้นชัย
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับอย่าดุนะเราอ่ะ บางตัวก็ดุนะครับ บางตัวก็น่ารัก ไกลแล้วครับไกลสู้หน่อยครับ อีกนิดนึง ไร่ข้าวโพดก็มีครับ บรรยากาศดีจริงๆเลย ตอนนี้ลงเนินครับเนินโลที่ยี่สิบห้า ก็ยังไหวอยู่ครับ ยังอยู่ในเพจคุมเพจได้ดีอยู่ ก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะตามเป้า ที่ตั้งไว้ครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ สู้ๆครับสู้ๆครับ ครับสู้ๆครับสุดยอดเลยครับ สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับพี่
ต่อไปนู่นแล้ว
<laughs> มากเลยนะน้องนะขอบคุณมากเลย สู้ๆนะครับ เส้นทางข้างหน้า สวยจริงๆครับ
ช่วยแล้วครับ
ฮะ
เราช่วยแล้ว
ต้องใช้ตัวช่วยแล้วใช่ไหม เป็นยังไงพี่ อ๋อเจล อ่ะจัดไปพี่ ผ่านมาสามสิบสองกิโลก็แดดขึ้นแล้วครับโอ้ดวงอาทิตย์ขึ้นละ ดูท่าน่าจะร้อน เป็นไงพี่ สุดยอด ช่วยลาผมด้วยนะครับ เหนื่อยไหมพี่ เหนื่อยไหม
ก็พอพอได้อยู่
พอได้ พี่พอได้ผมเหนื่อยอ่ะ ผมเหนื่อยมากเลย
เรื่อย
เรื่อยๆมากับขาแรงแล้วเหนื่อยทุกทีเลยครับ แหม สุดๆถามยังไงก็ไม่เหนื่อย เขาแผงม้าอยู่ข้างหน้าครับ สวยค่ะ สวยสวย เหนื่อยจนพูดไม่ถูกเลย แต่มันสวยจริงๆครับ ผ่านไป สามสิบสี่กิโล ตอนนี้ก็แดด แรงมากเลยครับ แต่ก็สู้ครับ ตะคริวจะกินขาแล้วครับ พกยาแล้ว กิโลเมตรที่สามสิบห้า เราก็จะมาถึงอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงครับ สวย บรรยากาศยามเช้าของอ่าง เก็บน้ำนะครับสวยมากเลย แข้งขาเริ่มล้าแล้ว
ตึงแล้ว
ขาเริ่มตึงแล้วตอนนี้ก็ลดเพจลงมาแล้ว ก็คุมให้มันจบ ไม่อยากฝืนธรรมชาติ เดี๋ยวจะบาดเจ็บครับ จบก็พอครับ ไป จบก็พอ สุดยอด ถือซะว่า หกโลสุดท้าย วิ่งชม เทือกเขาแล้วกันนะครับ หมดก๊อกแล้วครับ ขาตึงแล้ว หมดแรงแล้ว เติมแตงโมกันคนละลูกครับ ใกล้แล้ว อ่ะ ไปต่อ สู้ให้จบ หมดแรงแล้วครับ ไปตามพี่ลูกโป่งได้ไหม ตอนนี้ ผมเดินแล้วครับนิดนึง เดี๋ยวค่อยวิ่ง รู้สึกตะคริวจะกินขาครับ เหลือสองกิโลเท่านั้นครับ เดี๋ยว ขอเดินอีกแป๊บนึง แล้วลุยต่อ โอเคครับ สู้ๆอีกสองโลสองโล อ่ะวิ่งต่อ สวยงามครับ <laughs> ใกล้แล้วครับ ใกล้เป้าหมายแล้ว เอาสู้ เอาวิ่งดูภูเขาเอาแล้วกันพี่ อีกห้าร้อยเมตร สู้สู้สู้ ใกล้เข้าเส้นชัยแล้วครับ นะ ครับ เสื้อเบอร์อะไรครับ เบอร์ L ครับ มันก็ เสื้อเบอร์อะไรครับ คูลดาว เรียบร้อยยืดเหยียดเรียบร้อยแล้วก็รอรับรางวัลครับ ก็ ก็ยังไม่ประทับใจตัวเองเท่าไหร่แต่ก็ติดอันดับสองรุ่นอายุ ก็โอเคครับ พักวิ่งมาเหนื่อยๆเราก็มาเติมน้ำ เกลือแร่ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ อืมผลไม้ก็มีครับ ผลไม้ก็มีกล้วย โอ้ของกินเยอะ อืม อาหารก็โอเคครับ โอ้ อาหารเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็กินได้เต็มอิ่ม ข้าวบ้านๆครับ ชอบมากเลยครับ สี่สองโลอันดับอันดับเจ็ด อันดับเจ็ดเนาะรุ่นสี่สิบ สี่เก้า
ประทับใจเรื่องเอ่อบรรยากาศเส้นทาง แต่ก็มีข้อติบ้างนะเรื่อง
อยากให้เขาปรับปรุงตรงไหน
อะไร
อยากให้เขาปรับปรุงตรงไหนบ้าง
เอ่อ ตรงไม่มี bib นี่แหละเออ bib ที่ไม่มี chip chip time
ไม่มี chip time
ใช่
ทุกอย่างโอเคเนาะ
ครับ
คิดเหมือนกันเลย
ถ้าออกแบบเสื้อสวยๆหน่อย
<laughs>
มัน
โอ้ที่แปดอายุห้าสิบเก้ามันมากเลยนะ
มันครับมันครับ
เสียง
มาชนตอนกำแพงตอนกินข้าวต้ม
<laughs> กินข้าวต้มตรงไหนตรงนี้
บรรยากาศมัน
มัน
มันขึ้นเนินกำลังสวยกำลังมันเลย
กำลังดีกำลังดี
ต้องมีเนินเยอะกว่านี้ มันถึงจะมัน
ขณะนี้กำลัง
มันมันฆ่ากันดี
ขณะนี้กำลังดี
มันจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
สุดยอดสุดยอด โอเคประทับใจเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ได้เท่าไหร่
ที่สองที่สองครับรุ่นอายุ
เอ้ยขาแรงขาแรง
ไม่แรงหรอกครับเดินเดินโลที่สามสิบห้า แต่คิวกินขาครับ ขาแรงมาจากกรุงเทพ <laughs> ระดับสี่อายุสี่สิบสี่เจ็ดโหด
สี่สิบสี่เก้าครับ
สี่เจ็ดสี่สี่สี่เก้าเนาะ โหดมากเลยโหดมากเลย
ใช่ครับ ครับ
สามชั่วโมงสิบสี่สามชั่วโมงสิบสามกันอย่างเงี้ยโอ้โห รับรางวัล จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาแผงม้ามาราธอน เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกัน บ๊ายบายฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ